เย้ย สวัสดีครับ พี่น้องในประเทศไทยครับ วันนี้ผม Rachata Nopparat ครับ จะออกไปในเมืองครับ ไปหาอะไรแพงๆทานสักสามยูโรเหมือนเดิมครับผม วันนี้ประเทศเยอรมันนั้นค่อนข้างที่จะอากาศร้อนมากครับ ร้อนถึงขั้น ที่สุดเลย ก็สำหรับผมก็ร้อนแล้วล่ะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนกลางคืนนั้น สิบหกถึงสิบแปด องศาครับ เย็น แปลกครับ อากาศยุโรปหนาวมากกว่าร้อนก็จริง แต่ว่ากลางวันนี้ร้อนมากครับ ร้อนที่สุดเลย ผมกำลังจะเดินทางไปในเมืองครับ เพื่อที่จะไปหาอะไรทาน แล้วพี่น้องในประเทศไทยนั้น ตอนนี้ สถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับ เราก็ ผมอยากจะให้พี่น้องในประเทศไทยนั้นใจเย็นๆนะครับ สถานการณ์บ้านเมืองนั้น ค่อนข้างจะรุนแรง แต่ว่า เราเองก็อย่ารุนแรงกันนะครับ เราคนไทยด้วยกัน อะไรที่คุยกันได้เราก็คุยกันนะครับ อะไรที่เรา ปรึกษากันได้หรือหาทางออกที่ดีกว่าการ ทำร้ายร่างกายหรือประทุษร้ายร่างกายกันเนี่ย ผมว่าอย่าทำเลยครับ เพราะว่า คนไทยด้วยกันนะครับ เห็นว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันก็อย่าอย่าทำร้ายกันเลยครับ วันนี้ผม จะออกไปหาความสุขใส่ตัว คือ หาอาหารดีๆ ทานสักมื้อหนึ่ง ซึ่งอยากจะกินซูชิไม่ได้กินนานละ พี่น้องครับ รักกันไว้เถอะนะครับ จริงๆแล้ว เลือดเราก็สีเดียวกันนะครับ เนื้อเราก็ไม่ได้กินได้เหมือนหมู เหมือนไก่ เหมือนนก เหมือนปลา ดังนั้น ก็หลีกเลี่ยงการปะทะนะครับ หลีกเลี่ยงความรุนแรง เดินทางปลอดภัยครับ รักษาสุขภาพครับ รักกันไว้นะครับ พี่น้องไทยครับ วันนี้ผมขออนุญาตครับ เข้าไปในเมืองครับ หา ซูชิกินซะหน่อย ดูแลสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องไทยครับ อากาศร้อนการเมืองร้อน อย่าทำร้ายกันนะครับ ดูแลกันครับ รักกันนะครับ ครับผม อืม